จะมารีวิวกระท้อนทรงเครื่องในเซเว่นนะคะ จริงๆปกติเป็นคนชอบกินกระท้อน แล้วก็อยากกินกระท้อนทรงเครื่องมาแบบนานแล้วเราก็หาซื้อไม่ได้ ก็ลองไปซื้อมากิน ก็คือจริงๆเราเคยกินไปแล้วกล่องหนึ่งเนาะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบกล่องที่2ที่เคยกินแล้ว ในแพ็กเกจก็จะมีกระท้อนลักษณะเหมือนกระท้อนแช่อิ่ม กระท้อนดองอะไรอย่างเงี้ย จะออกแบบ รสชาติจะไปทางมะม่วงดองอะ บางร้านที่เราเคยกินที่ซอยอารีก็จะเป็นลักษณะนี้ แต่จริงๆเราอะชอบที่มันเป็นแบบ แช่เกลือธรรมดามากกว่า แต่อันนี้ก็กินพอหายอยาก ในเซ็ตมันก็จะมี2มาให้2ถุง ถุงแรกจะเป็นเหมือนแบบมะพร้าวคั่วผสมพริกป่นหน่อยหน่อยนึง แล้วก็มีแบบ ถั่วแล้วก็ กุ้งแห้งนิดๆอะไรเงี้ย อีกถุงจะเป็นถุงที่เป็นไซรัปผสมพริกป่นไม่ค่อยเยอะ แล้วก็เทรวมกันออกมาก็จะ หน้าตาแบบนี้ แล้วก็คนคนคน แต่ตัวกระท้อนจะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะ บางชิ้นน่ะ ก็ถ้าใครชอบความฟินน่ะ ก็อาจจะเอามีด หรือเอาช้อนมาหั่นหั่นเพิ่ม แต่ช้อนที่ให้มามันก็แบบ ก็มีแหละ แต่ว่ามันอ่อนน่ะ มันก็หั่นพวกนี้ไม่ค่อยขาด ถ้าอยากได้ความฟินต้องไปเอาแบบมีดมาหั่นให้มันเล็กลง แล้วก็คลุกให้เข้ากัน รสชาติจะเป็นแบบ รสจะค่อนข้างจัดอะ เพราะว่ากระท้อนมันแบบมันแช่อิ่มมา มันก็จะกระท้อนมันจะโดดออกมา ไอตัวน้ำมันอะจะไม่เด่นเท่ากระท้อน แต่ก็แบบพอกินได้ พอหายอยากเนาะ จริงๆจะเข้าไปหาตัว ขนมเปี๊ยะไข่เค็มลาวาไข่เค็มมันไม่มีขาย ก็เลยได้ตัวนี้มาแทน ค่ะ